โอลิเวียหญิงสาววัยยี่สิบปลายปลายผู้รักการเป็นบรรณารักษ์เธอหลงใหลในกลิ่นอายของหนังสือเก่าและมนต์เสน่ห์ของห้องสมุดอันเงียบสงบเธอทำงานในห้องสมุดเก่าแก่แห่งหนึ่งในย่านบรุกลินมหานครนิวยอร์กที่ซึ่งเธอใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการจัดเรียงหนังสือแนะนำหนังสือให้กับผู้ใช้บริการและแอบเขียนนิยายรักโรแมนติกในสมุดบันทึกเล่มเล็กๆของเธอชีวิตของเธอดูเหมือนจะเรียบง่ายและสงบสุข เธออาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เก่าแก่ในตึกเก่าแก่ที่ร่ำลือกันว่ามีผีสิงแต่โอลิเวียไม่เคยสนใจเรื่องเล่าเหล่านั้นเธอคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องราวที่ถูกแต่งขึ้นเพื่อเพิ่มสีสันให้กับตึกเก่าแก่หลังนี้เท่านั้น โอลิเวียเป็นคนค่อนข้างเก็บตัวเธอไม่ค่อยชอบออกไปสังสรรค์หรือปาร์ตี้เหมือนคนวัยเดียวกันเธอชอบใช้เวลาว่างไปกับการอ่านหนังสือเขียนนิยายและจิบชาสมุนไพรหอมๆในมุมโปรดของเธอ ชีวิตของเธอดูเหมือนจะขาดสีสันไปบ้างแต่เธอก็มีความสุขกับความสงบ และความเรียบง่าย ที่เป็นอยู่แต่ลึกๆในใจแล้วเธอก็แอบหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะได้พบกับใครสักคนที่เข้าใจและยอมรับในตัวตนของเธอใครสักคนที่สามารถเติมเต็มช่องว่างในใจของเธอได้และแล้ววันหนึ่งโชคชะตาก็ได้นำพาให้เธอได้พบกับอีธาน อีธานชายหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจเทคโนโลยีเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ฉลาดและมีความมั่นใจในตัวเองสูง เขาแตกต่างจากโอลิเวียอย่างสิ้นเชิงอีธานเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม ชอบความตื่นเต้นท้าทายและชอบใช้ชีวิตอย่างหรูหราเขาเป็นเจ้าของเพนท์เฮาส์สุดหรูในแมนฮัตตันและใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยโอลิเวียและอีธานพบกันครั้งแรกในฟอรัมออนไลน์สำหรับนักเขียนทั้งสองคนต่างก็ชื่นชอบการเขียนและมีรสนิยมในการอ่านหนังสือที่คล้ายคลึงกัน พวกเขาเริ่มพูดคุยกันผ่านช่องทางออนไลน์และพบว่าพวกเขามีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกันมากกว่าที่คิดอีธานชื่นชมในความฉลาดและความคิดสร้างสรรค์ของโอลิเวียส่วนโอลิเวียก็ประทับใจในความฉลาดและความมั่นใจของอีธานทั้งสองคนเริ่มแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับงานเขียนของกันและกันและในไม่ช้าพวกเขาก็เริ่มพัฒนาความรู้สึกดีๆให้กันโอลิเวียรู้สึกว่าอีธานเป็นคนที่เข้าใจเธออย่างแท้จริงเขาสามารถอ่านความคิดและความรู้สึกของเธอได้อย่างทะลุปรุโปร่ง อีธานมักจะเซอร์ไพรส์โอลิเวียด้วยของขวัญสุดพิเศษ อยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นหนังสือหายากที่เธออยากได้มานานช่อดอกไม้ช่อใหญ่ที่ส่งตรงมาจากร้านดอกไม้ชื่อดังหรือแม้แต่ตั๋วเครื่องบินไปพักผ่อนที่รีสอร์ทสุดหรูในต่างประเทศโอลิเวียรู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังอยู่ในเทพนิยายอีธานเป็นเหมือนเจ้าชายในฝันที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้พบเจอในชีวิตจริงเขาเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในทุกๆด้านทั้งหล่อรวยฉลาดและมีเสน่ห์ โอลิเวียรู้สึกว่าเธอโชคดีเหลือเกินที่ได้พบกับเขา ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วอีธานมักจะชวนโอลิเวียไปออกเดท ในสถานที่หรูหราพาเธอไปทานอาหารที่ร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์พาไปดูการแสดงบรอดเวย์ชื่อดังและพาไปงานเลี้ยงสังสรรค์ของเหล่าคนดังในแวดวงธุรกิจโอลิเวียรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับโลกใบใหม่ที่อีธานพาเธอเข้าไปสัมผัสเธอไม่เคยคิดว่าชีวิตของเธอจะเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนี้ เธอรู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังอยู่ในความฝันทุกอย่างดูสวยงามและสมบูรณ์แบบไปหมด แต่แล้ววันหนึ่งโอลิเวียก็เริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติอีธานเริ่มแสดงอาการหึงหวง และควบคุมเธอมากขึ้นเรื่อยๆเขาเริ่มเช็คโทรศัพท์มือถือของเธออ่านข้อความและอีเมลของเธอและถามคำถามมากมายเกี่ยวกับทุกๆการกระทำของเธออีธานเริ่มห้ามไม่ให้โอลิเวียไปพบปะกับเพื่อนๆของเธอโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโซเฟีย เพื่อนสนิทของเธอที่ทำงานเป็นบรรณารักษ์อยู่ที่เดียวกันเขาอ้างว่าเพื่อนๆของเธอเป็นคนไม่ดีและจะชักจูงเธอไปในทางที่ผิด อีธานติดตั้งระบบ smart lock ในอพาร์ตเมนต์ของโอลิเวียโดยอ้างว่าเพื่อความปลอดภัยแต่ความจริงแล้วเขาต้องการควบคุมการเข้าออกของเธอเขาสามารถล็อกและปลดล็อกประตูได้จากระยะไกลผ่านทางโทรศัพท์มือถือของเขาโอลิเวียรู้สึกอึดอัดกับระบบนี้แต่เธอก็ไม่กล้าขัดใจอีธาน เพราะเธอกลัวว่าเขาจะโกรธและไม่พอใจเธอโอลิเวียเริ่มรู้สึกว่าเธอกำลังสูญเสียความเป็นส่วนตัวและอิสระเธอรู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังถูกขังอยู่ในกรงทอง เธอไม่มีอิสระที่จะทำอะไรตามใจชอบเธอต้องคอยรายงานนออีธานอยู่ตลอดเวลาว่าเธออยู่ที่ไหนทำอะไรและอยู่กับใครอีธานเริ่มควบคุมแม้กระทั่งการแต่งตัวของเธอเขาไม่อนุญาตให้เธอใส่เสื้อผ้าที่เขาคิดว่ามันโป๊เกินไป หรือดูไม่เหมาะสมกับสถานะของเธอในฐานะแฟนสาวของเขาโอลิเวียรู้สึกอึดอัด และไม่มีความสุขเธอเริ่มคิดถึงชีวิตที่เรียบง่ายและสงบสุขของเธอก่อนที่จะได้พบกับอีธานแต่เธอก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกไปเพราะเธอกลัวว่าอีธานจะทิ้งเธอไป โอลิเวียรู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังงอเดินอยู่บนเส้นด้ายที่บางเฉียบเธอต้องคอยระมัดระวังทุกๆการกระทำและคำพูดของเธอเพื่อไม่ให้เป็นการกระตุ้นความโกรธของอีธาน ชีวิตของเธอกลายเป็นเหมือนกับการแสดงละครเธอต้องคอยสวมหน้ากากแห่งความสุขอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าในใจของเธอจะเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความอึดอัดเธอกลัวว่าถ้าเธอแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของเธอออกมาอีธานจะทิ้งเธอไปและเธอก็ไม่รู้ว่าเธอจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างไร โอลิเวียเริ่มเก็บตัวมากขึ้นเธอไม่ค่อยออกไปไหนมาไหนเหมือนเมื่อก่อนเธอมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเธอ เธอรู้สึกโดดเดี่ยวและไม่มีใครเข้าใจเธอเพื่อนๆของเธอก็เริ่มสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของเธอแต่พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะถามอะไรมาก เพราะพวกเขารู้ว่าโอลิเวียเป็นคนค่อนข้างเก็บตัวและไม่ค่อยชอบเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังโอลิเวียรู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังจมดิ่งลงไปในความมืดมิดเธอไม่รู้ว่าเธอจะหลุดพ้นจากสถานการณ์นี้ไปได้อย่างไร จนกระทั่งวันหนึ่งโซเฟียเพื่อนสนิทของโอลิเวียที่ทำงานเป็นบรรณารักษ์อยู่ที่เดียวกันสังเกตเห็นถึงความผิดปกติของโอลิเวียโซเฟียเป็นคนฉลาดช่างสังเกตและมีความรู้ด้านเทคโนโลยีเป็นอย่างดีเธอเริ่มสงสัย ในพฤติกรรมของอีธานและเริ่มแอบสืบเรื่องราวของเขาอย่างลับๆโซเฟียพบว่าอีธานมีประวัติที่ไม่ค่อยดีนักเขาเคยถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงและยักยอกทรัพย์ในบริษัทเก่าที่เขาเคยทำงานอยู่ แต่เขาก็สามารถรอดพ้นจากคดีความมาได้เพราะหลักฐานไม่เพียงพอโซเฟียเริ่มเป็นห่วงความปลอดภัยของโอลิเวียเธอรู้ว่าโอลิเวียเป็นคนอ่อนไหวและไม่ค่อยทันคนเธอกลัวว่าโอลิเวียจะตกเป็นเหยื่อของมออีธานเธอจึงตัดสินใจที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนของเธอโซเฟียพยายามพูดคุยกับโอลิเวียและเกลี้ยกล่อมให้เธอเล่าความจริงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอกับอีธานให้เธอฟัง ในตอนแรกโอลิเวียลังเลที่จะเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้โซเฟียฟัง เพราะเธอกลัวว่าโซเฟียจะไม่เชื่อเธอ และกลัวว่าอีธานจะรู้เรื่องนี้เข้าแต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจที่จะเปิดใจกับโซเฟียเพราะเธอรู้ว่าโซเฟียยอเป็นเพื่อนแท้ที่เธอสามารถไว้วางใจได้โอลิเวียเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้โซเฟียฟังตั้งแต่เรื่องที่เธอพบกับอีธานในฟอรัมออนไลน์เรื่องที่อีธานเริ่มควบคุมชีวิตของเธอ เรื่องที่เขาติดตั้งระบบสมาร์ทล็อกในอพาร์ตเมนต์ของเธอและเรื่องที่เขามักจะแสดงอาการหึงหวงและอารมณ์รุนแรงใส่เธอโซเฟียตกใจมากเมื่อได้ยินเรื่องราวทั้งหมดเธอไม่เคยยอคิดเลยว่าอีธานจะเป็นคนแบบนี้ โซเฟียบอกโอลิเวียว่าเธอต้องรีบหนีออกจากอีธานให้เร็วที่สุดเพราะถ้าเธอยังอยู่กับเขาต่อไปเธออาจจะต้องเจอกับอันตรายที่ร้ายแรงกว่านี้โซเฟียเสนอตัวที่จะช่วยเหลือโอลิเวียในการวางแผนหลบหนี โดยเธอจะช่วยโอลิเวียเก็บข้าวของที่จำเป็นและพาเธอไปอยู่ที่บ้านของเธอก่อนชั่วคราวโนอาแฟนหนุ่มของโซเฟียซึ่งเป็นอดีตนักสืบก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือเช่นกันเขาสัญญาว่าจะช่วยยอโอลิเวียรวบรวมหลักฐานเพื่อเอาผิดกับอีธาน ในขณะเดียวกันโอลิเวียก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างในอพาร์ตเมนต์ของเธอเธอได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากใต้พื้นห้องนอนของเธอ และเธอยังรู้สึกเหมือนกับว่ามีคนคอยจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลาโอลิเวียเริ่มสงสัยว่าอพาร์ตเมนต์ของเธออาจจะมีผีสิงจริงๆตามที่ร่ำลือกันแต่แล้ววันหนึ่งเธอก็ได้พบกับคุณนายอเบอร์นาทีหญิงชราที่อาศัยอยู่ชั้นล่างของตึกคุณนายอเบอร์นาทีเคยเป็นนักแสดงละครเวทีมาก่อน เธอเป็นคนที่มีบุคลิกแปลกๆชอบพูดจาลึกลับและดูเหมือนจะรู้เรื่องราวต่างๆมากมายเกี่ยวกับตึกเก่าแก่หลังนี้ คุณนายอเบอร์นาทีเล่าให้โอลิเวียฟังว่าเมื่อก่อนเคยมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อวินเซนต์อาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของโอลิเวียเขาเป็นโปรแกรมเมอร์ที่มีพรสวรรค์และทำงานให้กับบริษัทเทคโนโลยีแห่งหนึ่งแต่วันหนึ่งเขาก็หายตัวไปอย่างลึกลับตำรวจสันนิษฐานว่าเขาอาจจะเสียชีวิตแล้วแต่ก็ไม่เคยพบศพของเขา คุณนายเบอร์นาทีบอกโอลิเวียว่าเธอรู้สึกเหมือนกับว่าวิญญาณของวินเซนต์ยังคงวงเวียนอยู่ในอพาร์ตเมนต์ และเธอมักจะได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องของโอลิเวียในตอนกลางคืนคุณนายอเบอร์นาทียังบอกอีกว่าเธอเคยเห็นเงาของผู้ชายเดินไปมาอยู่ในห้องของโอลิเวียในตอนดึกๆโอลิเวียรู้สึกขนลุกเมื่อได้ยินเรื่องราวของคุณนายเบอร์นาทีเธอเริ่มสงสัยว่าการหายตัวไปของวินเซนต์อาจจะเกี่ยวข้องกับอีธานก็เป็นได้ โอลิเวียตัดสินใจที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับวินเซนต์เธอเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเขาในอินเทอร์เน็ต และพบว่าเขาเคยทำงานให้กับบริษัทเดียวกับอีธานโอลิเวียเริ่มสงสัยว่าอีธานอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของวินเซนต์เธอจึงตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงให้ถึงที่สุดคืนหนึ่งในขณะที่โอลิเวียกำลังนอนหลับอยู่ในห้องนอนของเธอเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากใต้พื้นห้องเธอจึงตัดสินใจลุกขึ้นมาสำรวจดู เธอค่อยๆแกะแผ่นไม้กระดานที่อยู่ใต้เตียงนอนของเธอออกและพบว่ามีช่องลับซ่อนอยู่ใต้พื้นห้อง โอลิเวียหยิบไฟฉายมาส่องดูในช่องลับนั้นและพบว่ามีกล่องไม้เก่าๆใบหนึ่งซ่อนอยู่เธอหยิบกล่องไม้นั้นขึ้นมาเปิดดูและพบว่าภายในกล่องนั้นมีฮาร์ดไดรฟ์รุ่นเก่าเครื่ององค์หนึ่งและเงินสดจำนวนมากบรรจุอยู่โอลิเวียรู้สึกตื่นเต้นมากเธอคิดว่านี่อาจจะเอ เป็นหลักฐานสำคัญที่เชื่อมโยงอีธานกับการหายตัวไปของวินเซนต์ โอลิเวียรีบนำฮาร์ดไดรฟ์ไปให้โซเฟียและโนอาช่วยตรวจสอบ โนอาใช้ความรู้และความเชี่ยวชาญของเขาในการเจาะระบบรักษาความปลอดภัยของฮาร์ดไดรฟ์และพบว่าภายในนั้นมีไฟล์ข้อมูลที่ถูกเข้ารหัสไว้เป็นจำนวนมากโนอาใช้เวลาหลายวันในการถอดรหัสไฟล์เหล่านั้น และในที่สุดเขาก็สามารถกู้ข้อมูลทั้งหมดออกมาได้ข้อมูลที่อยู่ในฮาร์ดไดรฟ์เป็นหลักฐานที่บ่งชี้ว่าอีธานมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดกฎหมายหลายอย่าง รวมถึงการฉ้อโกงการยักยอกทรัพย์และการฟอกเงินโนอายังพบอีกว่าวินเซนต์ถูกอีธานบังคับให้เขียนโปรแกรมพิเศษขึ้นมาเพื่อใช้ในการกระทำผิดกฎหมายแต่เมื่อวินเซนต์รู้ตัวว่าเขากำลังถูกหลอกใช้เขาจึงตัดสินใจที่จะเก็บหลักฐานทั้งหมดไว้ในฮาร์ดไดรฟ์และซ่อนมันไว้ในช่องลับใต้พื้นห้องนอนของเขาโอลิเวียสันนิษฐานว่าอีธานอาจจะฆ่าวินเซนต์เพื่อปิดปากและนำฮาร์ดไดรฟ์ไปทำลาย แต่โชคดีที่เขายังหาหลักฐานชิ้นสำคัญนี้ไม่เจอในวันรุ่งขึ้นโอลิเวียตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับอีธานเธอวางแผนที่จะนัดพบกับเขาที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง โดยเธอจะแอบบันทึกเสียงการสนทนาของเธอและอีธานไว้เป็นหลักฐานโซเฟียและโนอาเป็นห่วงความปลอดภัยของโอลิเวียมากแต่พวกเขาก็รู้ว่าโอลิเวียเป็นคนเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะสนับสนุนการตัดสินใจของเธอ โนอาติดตั้งอุปกรณ์ติดตามตัวขนาดเล็กให้กับโอลิเวีย และให้คำแนะนำกับเธอเกี่ยวกับวิธีการรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างการสนทนาโอลิเวียพยายามเกลี้ยกล่อมให้อีธานสารภาพความจริงเกี่ยวกับวินเซนต์แต่อีธานกลับปฏิเสธ และยืนยันว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของวินเซนต์โอลิเวียจึงตัดสินใจที่จะเปิดเผยหลักฐานที่เธอมีอยู่ให้อีธานรู้ อีธานตกใจมากเมื่อรู้ว่าโอลิเวียสามารถค้นพบความลับของเขาได้เขาเริ่มแสดงอาการโกรธและข่มขู่โอลิเวีย แต่โอลิเวียก็ไม่หวั่นเธอยืนยันว่าเธอจะแจ้งความกับตำรวจและเปิดโปงความชั่วร้ายทั้งหมดของเขาให้สาธารณชนได้รับรู้อีธานโกรธมากเขาพยายามที่จะแย่งโทรศัพท์มือถือของโอลิเวียไปแต่โอลิเวียก็ไม่ยอมเธอพยายามที่จะหนีออกจากร้านกาแฟแต่อีธานก็คว้าตัวเธอไว้ได้ทันและยื้อแย่งจนเกิดการทะเลาะวิวาทกันขึ้น ในขณะที่โอลิเวียกำลังตกอยู่ในอันตรายโซเฟียและโนอาที่ซุ่มดูสถานการณ์อยู่ไม่ไกล ก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยเหลือโอลิเวียโนอาใช้ทักษะการต่อสู้ของเขาเข้าจับกุมอีธานไว้ได้ทันก่อนที่เขาจะทำร้ายโอลิเวียไปมากกว่านี้โซเฟียรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจและไม่นานตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุและจับกุมตัวอีธานไปดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โอลิเวียรู้สึกโล่งใจและขอบคุณโซเฟียและโนอาเป็นอย่างมากที่ช่วยเหลือเธอไว้ได้ทันเธอยังรู้สึกขอบคุณวิญญาณของวินเซนต์ที่คอยชี้นำให้เธอไปพบกับหลักฐานสำคัญ ที่ช่วยยอเปิดโปงความชั่วร้ายของอีธานโอลิเวียตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เธอลาออกจากงานนอนที่ห้องสมุดและเริ่มต้นเขียนนิยายอย่างจริงจังเธอใช้เงินที่พบในช่องลับใต้พื้นห้องนอนของเธอเป็นทุนในการเริ่มต้นชีวิตใหม่โอลิเวียยังได้พบกับแดเนียล พี่ชายของวินเซนต์แดเนียลเป็นนักข่าวอิสระที่มีความมุ่งมั่นที่จะตามหาความจริงเกี่ยวกับการหายอตัวไปของน้องชายเขาเดินทางมาที่นิวยอร์กเพื่อสืบหาเบาะแส และได้พบกับโอลิเวียโดยบังเอิญโอลิเวียเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้แดเนียลฟังและมอบหลักฐานทั้งหมดที่เธอมีให้กับเขาแดเนียลรู้สึกขอบคุณโอลิเวียเป็นอย่างมากที่ช่วยเหลือเขาในการตามหาความจริงเขารู้สึกทึ่งในความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยวของเธอ ทั้งสองคนเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นและต่างก็รู้สึกดีต่อกันแดเนียลช่วยโอลิเวียในการปรับปรุงอพาร์ตเมนต์ใหม่ของเธอ เขาซ่อมแซมพื้นห้องนอนและทาสีห้องใหม่ให้ดูสดใสขึ้นโอลิเวียรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเมื่ออยู่กับแดเนียลเธอรู้สึกว่า เขาสามารถปกป้องเธอจากอันตรายทั้งปวงได้แดเนียลเองก็รู้สึกประทับใจในตัวโอลิเวียเช่นกันเขารู้สึกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและมีจิตใจดี เขาชื่นชมในความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของเธอทั้งสองคนต่างก็เติมเต็มซึ่งกันและกันโอลิเวียช่วยแดเนียลในการเขียนข่าว และแดเนียลก็ช่วยโอลิเวียในการโปรโมทนิยายของเธอทั้งสองคนกลายเป็นคู่หูที่สมบูรณ์แบบ และในไม่ช้าพวกเขาก็ตกหลุมรักกันโอลิเวียและแดเนียลแต่งงานกันในอีกหนึ่งปีต่อมาพวกเขาจัดงานแต่งงานเล็กๆที่อบอุ่นและเรียบง่ายโดยมีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทเท่านั้นที่มาร่วมงาน โซเฟียและโนอาก็มาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยโซเฟียรู้สึกดีใจมากที่เห็นเพื่อนรักของเธอมีความสุข เธอรู้ว่าโอลิเวียได้พบกับคนที่เหมาะสมกับเธอแล้วจะริงริงโอลิเวียและแดเนียล ใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขพวกเขายังคงทำงานร่วมกันเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและเปิดโปงความอยุติธรรมในสังคมโอลิเวียกลายเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงนิยายของเธอขายดีและได้รับรางวัลมากมาย ส่วนแดเนียลก็กลายเป็นนักข่าวที่ได้รับการยอมรับเขาเขียนข่าวเปิดโปงการทุจริตและอาชญากรรมต่างๆมากมาย และเขายังได้รับรางวัลนักข่าวยอดเยี่ยมอีกด้วยโอลิเวียและแดเนียลรู้สึกขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้พวกเขาได้มาพบกันพวกเขารู้ว่าพวกเขาเกิดมาเพื่อกันและกันและพวกเขาก็สัญญาว่าจะรักและดูแลกันตลอดไปหลังจากที่อีธานถูกจับกุมและคดีความสิ้นสุดลง โอลิเวียก็ไม่ต้องหวาดกลัวกับเสียงประหลาดหรือรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องอีกต่อไปวิญญาณของวินเซนต์คงได้รับความยุติธรรม และจากไปอย่างสงบสุขโอลิเวียไม่เคยลืมบุญคุณของวินเซนต์เลยเธอหมั่นไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเขาอยู่เสมอและเธอยังตั้งชื่อตัวละครเอกในนิยายเรื่องใหม่ของเธอว่าวินเซนต์เพื่อเป็นการรำลึกถึงเขาโอลิเวียเชื่อว่าวินเซนต์เป็นเหมือนเทวดาผู้พิทักษ์ที่คอยปกป้องเธอจากอันตราย และเธอก็รู้สึกขอบคุณเขาอยู่เสมอที่ทำให้เธอได้พบกับความสุขที่แท้จริงในชีวิต ชีวิตของโอลิเวียเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงจากหญิงสาวที่เคยเก็บตัวและหวาดกลัวเธอกลายเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมั่นใจและมีความสุขเธอได้พบกับความรักที่แท้จริงได้ทำในสิ่งที่เธอรัก และได้ช่วยเหลือผู้อื่นเธอรู้สึกขอบคุณทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายเพราะทุกๆสิ่งล้วนเป็นบทเรียนที่ทำให้เธอเติบโตและเข้มแข็งขึ้นโอลิเวียได้เรียนรู้ว่า ชีวิตนั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวที่คาดไม่ถึงและบางครั้งโชคชะตาก็เล่นตลกกับเราแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องยอมแพ้ต่อโชคชะตาเราทุกคนมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้เพียงแค่เรามีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวและมีความมุ่งมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้า โอลิเวียหวังว่าเรื่องราวของเธอจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงคนอื่นๆที่กำลังเผชิญกับปัญหาคล้ายๆกับเธอ เธออยากให้ทุกคนรู้ว่าอย่ายอมแพ้ต่อความรุนแรงอย่ายอมถูกกดขี่ข่มเหงและจงกล้าที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อสิทธิและเสรีภาพของตัวเองโอลิเวียเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตขององค์ตัวเองได้และเธอก็หวังว่าเรื่องราวของเธอจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้ หลายปีผ่านไปโอลิเวียและแดเนียลยังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยความรักพวกเขามีลูกด้วยกันสองคนเป็นเด็กชาย และเด็กหญิงที่น่ารัก และฉลาด โอลิเวียยังคงเขียนนิยายอย่างต่อเนื่อง และเธอก็กลายเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนิยายของเธอได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆมากมาย และถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์และละครโทรทัศน์หลายเรื่อง โอลิเวียมักจะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อโปรโมทหนังสือของเธอ และเธอก็ได้พบปะกับแฟนๆ จากทั่วทุกมุมโลก โอลิเวียรู้สึกซาบซึ้งใจ ที่ได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆ เป็นอย่างดีเธอมักจะใช้เวลาว่างในการตอบจดหมาย และอีเมล จากแฟนๆ และเธอก็มักจะบริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศลต่างๆ อยู่เสมอโอลิเวียไม่เคยลืมว่าเธอเคยผ่านอะไรมาบ้าง เธอยังคงจดจำช่วงเวลาที่ยากลำบาก ในช่วงที่เธอแต่งงานกับอีธานได้และเธอก็รู้สึกขอบคุณโซเฟียและโนอาอยู่เสมอที่ช่วยเหลือเธอให้รอดพ้นจากสถานการณ์อันเลวร้ายนั้นมาได้โอลิเวียยังคงติดต่อกับโซเฟียและโนอาอยู่เสมอพวกเขายังคงเป็นเพื่อนสนิทกันและมักจะนัดพบปะสังสรรค์กันอยู่เป็นประจำโซเฟียและโนอาแต่งงานกันหลังจากที่โอลิเวียแต่งงานกับแดเนียลได้ไม่นาน พวกเขามีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นเด็กผู้หญิงที่น่ารักและร่าเริง โซเฟียและโนอามักจะพาลูกสาวของพวกเขามาเยี่ยมโอลิเวียและแดเนียลที่บ้านอยู่เสมอเด็กๆทั้งสามคนสนิทสนมกันมากและมักจะเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนานโอลิเวียรู้สึกมีความสุขมากที่ได้เห็นเพื่อนรักของเธอมีความสุขเธอรู้ว่าโซเฟียและโนอาเป็นคู่รักที่เหมาะสมกันมากและเธอก็ดีใจที่พวกเขาได้พบกับความสุขที่แท้จริง เช่นเดียวกับเธอแดเนียลยังคงทำงานเป็นนักข่าวอิสระเขาเขียนข่าวเปิดโปงการทุจริตและอาชญากรรมต่างๆมากมายและเขาก็ได้รับรางวัลนักข่าวยอดเยี่ยมหลายครั้งแดเนียลเป็นคนที่มีอุดมการณ์สูงเขาเชื่อมั่นในความยุติธรรมและต้องการที่จะช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอและถูกรังแกแดเนียลมักจะเสี่ยงอันตรายอยู่เสมอในการทำข่าวแต่เขาก็ไม่เคยหวั่นเกรงเพราะเขารู้ว่าเขากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องโอลิเวียมักจะเป็นห่วงแดเนียลอยู่เสมอแต่เธอก็ภูมิใจในตัวเขามากเช่นกัน เธอรู้ว่าแดเนียลเป็นคนดีและมีคุณธรรม และเธอก็สนับสนุนเขาในทุกๆเรื่องที่เขาทำโอลิเวียและแดเนียล ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและพอเพียงพวกเขาไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการได้อยู่ด้วยกันและได้ทำในสิ่งที่พวกเขารักโอลิเวียและแดเนียลมักจะใช้เวลาว่าง ในการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเช่นอ่านหนังสือดูหนังฟังเพลงเดินเล่นในสวนสาธารณะและทำอาหารพวกเขายังชอบเดินทางท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆทั้งในและต่างประเทศ โอลิเวียและแดเนียลรู้สึกขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้พวกเขาได้มาพบกันพวกเขารู้ว่าพวกเขาโชคดีมาก ที่ได้พบกับความรักที่แท้จริงและพวกเขาก็สัญญาว่าจะรักและดูแลกันตลอดไป วันหนึ่งในขณะที่โอลิเวียกำลังนั่งเขียนนิยายอยู่ในห้องทำงานของเธอเธอก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเธอจึงเดินไปเปิดประตูและพบว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่หน้าประตูหญิงสาวคนนั้นแนะนำตัวว่าเธอชื่อลิลลี่และเธอก็เป็นแฟนนิยายตัวยงของโอลิเวีย ลิลลี่บอกโอลิเวียว่าเธอเดินทางมาจากต่างประเทศ เพื่อมาพบกับโอลิเวียโดยเฉพาะ เธอรู้สึกชื่นชมในผลงานของโอลิเวียมาก และเธอก็อยากจะขอบคุณโอลิเวียที่เขียนนิยายดีๆแบบนี้ออกมาโอลิเวียรู้สึกซาบซึ้งใจมาก ที่ได้ยินลิลลี่พูดแบบนั้นเธอจึงเชิญลิลลี่เข้ามาในบ้านและพูดคุยกับเธออย่างเป็นกันเองโอลิเวียเล่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเธอให้ลิลลี่ฟังรวมถึงเรื่องราวที่เธอเคยแต่งงานกับอีธาน และเรื่องราวที่เธอได้พบกับแดเนียลลิลลี่ตั้งใจฟังเรื่องราวของโอลิเวียอย่าง และเธอก็รู้สึกประทับใจในความเข้มแข็ง และความกล้าหาญของโอลิเวียเป็นอย่างมากลิลลี่บอกโอลิเวียว่าเธอเองก็เคยมีประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกับโอลิเวียเช่นกันเธอเคยแต่งงานกับผู้ชายที่ชอบทำร้ายร่างกายและจิตใจของเธอแต่เธอก็สามารถหนีออกมาจากเขาได้ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ลิลลี่บอกโอลิเวียว่าเรื่องราวของโอลิเวียเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับเธอและเธอก็หวังว่าเธอจะสามารถเข้มแข็งและกล้าหาญได้เหมือนกับโอลิเวียโอลิเวียรู้สึกดีใจมากที่ได้ยินลิลลี่พูดแบบนั้นเธอรู้สึกว่าเรื่องราวของเธอสามารถเป็นประโยชน์ให้กับผู้หญิงคนอื่นๆได้โอลิเวียและลิลลี่พูดคุยกันอยู่นานหลายชั่วโมง พวกเธอกลายเป็นเพื่อนสนิทกันอย่างรวดเร็ว และต่างก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตของกันและกัน โอลิเวียรู้สึกขอบคุณลิลลี่มากที่เดินทางมาพบเธอเธอรู้สึกว่าการได้พบกับลิลลี่เป็นเหมือนของขวัญจากพระเจ้าโอลิเวียสัญญากับลิลลี่ว่าเธอจะเขียนนิยายดีๆแบบนี้ต่อไปและเธอก็หวังว่านิยายของเธอจะสามารถเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้ หลายปีผ่านไปโอลิเวียและแดเนียลก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พวกเขายังคงทำงานร่วมกันเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและเปิดโปงความอยุติธรรมในสังคมโอลิเวียกลายเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนิยายของเธอได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆมากมายและถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์และละครโทรทัศน์หลายเรื่องออก โอลิเวียมักจะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อโปรโมทหนังสือของเธอและเธอก็ได้พบปะกับแฟนๆจากทั่วทุกมุมโลกโอลิเวียรู้สึกซาบซึ้งใจที่ได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆเป็นอย่างดี เธอมักจะใช้เวลาว่างในการตอบจดหมายและอีเมลจากแฟนๆและเธอก็มักจะบริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศลต่างๆอยู่เสมอโอลิเวียไม่เคยลืมว่าเธอเคยผ่านอะไรมาบ้าง เธอยังคงจดจำช่วงเวลาที่ยากลำบากในช่วงที่เธอแต่งงานกับอีธานได้และเธอก็รู้สึกขอบคุณโซเฟียและโนอาอยู่เสมอที่ช่วยเหลือเธอให้รอดพ้นจากสถานการณ์อันเลวร้ายนั้นมาได้โอลิเวียยังคงติดต่อกับโซเฟียและโนอาอยู่เสมอ พวกเขายังคงเป็นเพื่อนสนิทกันและมักจะนัดพบปะสังสรรค์กันอยู่เป็นประจำโซเฟียและโนอาแต่งงานกันหลังจากที่โอลิเวียแต่งงานกับแดเนียลได้ไม่นานพวกเขามีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นเด็กผู้หญิงที่น่ารัก และร่าเริงโซเฟียและโนอามักจะพาลูกสาวของพวกเขามาเยี่ยมโอลิเวียและแดเนียลที่บ้านอยู่เสมอเด็กๆทั้งสามคนสนิทสนมกันมาก และมักจะเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน โอลิเวียรู้สึกมีความสุขมากที่ได้เห็นเพื่อนรักของเธอมีความสุขเธอรู้ว่าโซเฟียและโนอาเป็นคู่รักที่เหมาะสมกันมาก และเธอก็ดีใจที่พวกเขาได้พบกับความสุขที่แท้จริงเช่นเดียวกับเธอแดเนียลยันสังคงทำงานเป็นนักข่าวอิสระเขาเขียนข่าวเปิดโปงการทุจริตและอาชญากรรมต่างๆมากมาย และเขาก็ได้รับรางวัลนักข่าวยอดเยี่ยมหลายครั้งแดเนียลเป็นคนที่มีอุดมการณ์สูง เขาเชื่อมั่นในความยุติธรรมและต้องการที่จะช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอ และถูกรังแกแดเนียลมักจะเสี่ยงอันตรายอยู่เสมอในการทำข่าว แต่เขาก็ไม่เคยหวั่นเกรง เพราะเขารู้ว่าเขากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องโอลิเวียมักจะเป็นห่วงแดเนียลอยู่เสมอ แต่เธอก็ภูมิใจในตัวเขามากเช่นกัน เธอรู้ว่าแดเนียลเป็นคนดีและมีคุณธรรม และเธอก็สนับสนุนเขาในทุกๆเรื่องที่เขาทำโอลิเวียและแดเนียลใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและพอเพียง พวกเขาไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการได้อยู่ด้วยกันและได้ทำในสิ่งที่พวกเขารัก โอลิเวียและแดเนียลมักจะใช้เวลาว่างในการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เช่นอ่านหนังสือดูหนังฟังเพลงเดินเล่นในสวนสาธารณะ และทำอาหาร พวกเขายังชอบเดินทางท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ โอลิเวียและแดเนียลรู้สึกขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้พวกเขาได้มาพบกัน พวกเขารู้ว่าพวกเขาโชคดีมากที่ได้พบกับความรักที่แท้จริง และพวกเขาก็สัญญาว่าจะรักและดูแลกันตลอดไปจนกระทั่งวันหนึ่งโอลิเวียและแดเนียลตัดสินใจที่จะย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดของแดเนียลซึ่งเป็นเมืองเล็กๆริมทะเลพวกเขาต้องการใช้ชีวิตอย่างสงบสุข และใกล้ชิดกับธรรมชาติ โอลิเวียยังคงเขียนนิยายต่อไปและเธอก็ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องแดเนียลยังคงทำงานเป็นนักข่าวอิสระ แต่เขาหันมาให้ความสนใจกับปัญหาและสังคมในท้องถิ่นมากขึ้น โอลิเวียและแดเนียลใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในเมืองเล็กๆ ริมทะเลพวกเขามีเพื่อนบ้านที่ดี และมีชีวิตที่เรียบง่าย พวกเขามักจะใช้เวลาว่างในการเดินเล่นริมชายหาดปลูกผักสวนครัวและอ่านหนังสือโอลิเวียและแดเนียลรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาได้รับ พวกเขารู้ว่าพวกเขาโชคดีมากที่ได้มีชีวิตที่เรียบง่าย และมีความสุขเช่นนี้ พวกเขาสัญญาว่าจะใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าและช่วยเหลือผู้อื่นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้โอลิเวียและแดเนียลแก่ชราลงไปตามกาลเวลาแต่ความรักของพวกเขาก็ยังคงเบ่งบานและแข็งแกร่ง พวกเขายังคงดูแลกันและกันเป็นอย่างดี และพวกเขาก็มีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันนอนในทุกๆวันโอลิเวียและแดเนียลเสียชีวิต ในอีกหลายปีต่อมาพวกเขาเสียชีวิต ในเวลาไล่เลี่ยกันและถูกฝังไว้เคียงข้างกันในสุสานเล็กๆริมทะเล เรื่องราวความรักของโอลิเวียและแดเนียลกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันไปทั่วเมืองเล็กๆริมทะเลแห่งนี้ ผู้คนต่างก็จดจำพวกในฐานะคู่รักที่รักกันมาก และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเรื่องราวของพวกเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย และมันจะยังคงถูกเล่าขานต่อไปอีกนานแสนนานตราบใดที่ผู้คนยังคงเชื่อมั่นในความรักและความดีงามนิยายของโอลิเวียยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และมันก็ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกเรื่องราวของโอลิเวียเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรักและความดีย่อมเอาชนะความชั่วร้ายได้เสมอ และมันก็เป็นเครื่องเตือนใจว่าอย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตาจงกล้าที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อสิทธิและเสรีภาพของตัวเอง และจงเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งคุณจะได้พบกับความสุขที่แท้จริงอย่างแน่นอนเหมือนกับที่โอลิเวียได้พบ เรื่องราวของโอลิเวียจะยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนตลอดไปและมันจะเป็นเครื่องเตือนใจว่าอย่ายอมแพ้ต่อความรุนแรงอย่ายอมถูกกดขี่ข่มเหงและจงกล้าที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อสิทธิและเสรีภาพของตัวเอง และจงเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งคุณจะได้พบกับความสุขที่แท้จริงอย่างแน่นอน